แต่บอกว่าขอบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีคนหนึ่งครับที่โดนโตโน่แกล้งบ่อยมาก สิ่งที่อยู่ในนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน นี่คือวีรกรรมแสบๆซ่าๆโตโน่ผ่านปากของเพื่อนสนิทเขาเองฤทธิ์
นั่นคือฤทธิ์
น้องฤทธิ์นั่นเองครับผม
มาดูกันมาดูกัน
ฤทธิ์เขาจะบอกว่ายังไงบ้างเราไปชมกันเลย ดูพร้อมกับโตโน่เลยนะครับผม
ฤทธิ์ก็มีสารถึงพี่ชายสุดที่รักของฤทธิ์นะฮะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับวันนั้นไปกินข้าวกันมานะครับก็ขับรถกลับบ้านก็ รถติดมากด้วยความสนุกของคุณพี่ชายนะครับอยู่ดีเขาก็ ปิดแอร์เสร็จปิดกระจกรถปิดประตูล็อกทุกอย่างหมดเสร็จปุ๊บเหตุการณ์ไม่น่าคาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับคุณโตโน่ พูดออกมาดังๆ3ทีครับในรถ คือเสียงไม่เป็นไร แต่กลิ่นเหม็นมากครับรถติดรถข้างๆคือขอความพี่ช่วยด้วย ช่วยด้วยคือตอนนั้นคือแบบจะตายคารถนะครับ
ภาพมันสนุกนะ ภาพมันเป็นแบบ
ตะกายอย่างนี้เหรอ
มันทุบไว้ประตูครับ
ไม่แล้วทอนกลิ่นตัวเองได้เหรอ
ของเราเองอะ
เพื่อความสะใจผมทน รถข้างๆเขาแบบ นี่รถคันนี้มีอะไรกันบ้างมันก็แบบช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย